สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ leafandfern นะครับ ใน อี พี นี้แนะนำต้นไม้อาทิตย์ละพันนะครับ แอดก็จะขอนำเสนอตัวนี้นะครับ อ่า Scindapsus นะครับ ตัว เอ่อ Silver Splash นะครับ เป็นพลูประเทศไทยเรียกว่าพลูใบเงินนะครับ Silver Splash นั่นเองนะครับ เป็นไม้ที่ตกแต่งได้สวยงามมากนะครับ เป็นไม้นอกนะ ราคาก็ค่อนข้างสวย อยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งสวยทั้งสูงเลยนะครับ ซูมให้เพื่อนๆเห็นชัด คือลักษณะเขาจะมีพลูใบเงินที่แอดเคยกล่าวมาบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Silver Lady นะครับ หรือว่า Exotic หรือว่าจะเป็นตัว Silver Anne นะครับ ก็มีความสวยงามที่แตกต่างกัน แต่ว่าวันนี้จะพามาดูในตัวนี้นะครับ ก็คือ Silver Splash นั่นเอง ตัว Silver Splash เนี่ยลักษณะใบเขานะครับ ก็จะคือ มีความเป็นเงินค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ใบลักษณะใบเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับ สีเงินกระจายลายสวยงามนะครับ เป็นสายพันธุ์อยู่ในไม้เลื้อยนะครับ ไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวอาจจะซูมเข้าไปนะครับ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับว่าอพอเนี่ยครับลักษณะของใบเงินเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างที่จะเงินมาก เวลาโดนแสงเนี่ยจะไปปับบิบปับเลยนะครับ Silver เจ้า Silver Splash เนี่ยอาจจะมีบางคนขายลายเพี้ยนลายแตกต่างก็จะเป็น Silver Platinum อะไรก็แล้วแต่ สังเกตง่ายๆครับว่าเส้นใบนะครับ เส้นใบตรงนี้นะครับ จะบาง Exotic เนี่ยพวกเส้นใบจะหนานะครับ แล้วก็ลักษณะใบจะเป็นลักษณะใบใหญ่นะครับ ดูไม่ยากนะครับ เดี๋ยวแอดถอยหลังมานิดนึงนะครับ ใบเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่างจากหลายๆตัวนะครับผม การเลี้ยงดูเขาจะโตช้านะครับ แต่ว่าให้ความสวยงามที่มากนะครับ การเลี้ยงขึ้นหลักก็จะ จะจะจะทำได้ดีนะครับ ในตลาดก็จะมีขายตั้งแต่ใบละแปดเก้าร้อยถึงใบละพันคิดเป็นใบนะครับ เราขึ้นหลักเนี่ยสวยงามแน่นอนนะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์ทาง Leafandfern เราก็เริ่ม เริ่มมีมาบ้างนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มทำขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะมีออเดอร์เข้ามานะครับผม เจ้า Silver Splash เนี่ย การเลี้ยงดูนะครับก็ชอบแสงแดดอ่อนนะครับ แล้วก็มีความชื้น ระดับหนึ่งนะครับ ผมก็ จะมีตัวนี้นะครับ สไปนัมมอสที่ช่วยในการให้ความชื้นของเขานะครับ ก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วถ้าปลูกเลื้อยลงมาเป็นเถา อย่างเช่นเดี๋ยวคราวหน้าผมจะแนะนำการจัดส่วนแนวตั้งนะครับ ใช้ชั้น แบบเมืองนอกเนาะ ก็จะห้อยลงมาสวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็นเลื้อยขึ้นหลักก็สวยนะครับ ตัวนี้ใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากเห็นหลักที่ทำจากผ้าเฟดนะครับ ย้อนดูคลิปในช่วง Tip and Care ของ Leafandfern ได้นะครับ ก็สอนทำหลักจากผ้าเฟดง่ายๆนะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็ทนทานนะครับ ก็สามารถจะดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีความสนใจนะครับ ที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ หรือว่าการเลี้ยงดูนะครับ มีการเลี้ยงยังไงทำยังไงติดปัญหายังไงเนี่ย สามารถสอบถามเข้ามาในช่องทางออนไลน์ของ Leafandfern ได้นะครับ ก็จะมี Facebook Fanpage นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอตตั้มด้วยนะครับ ส่วน ไอ จี Channel เนี่ยก็จะเป็น follow up นะครับ follow นั่นเองนะครับ แล้วก็กดหัวใจนะครับ ในส่วนของ YouTube Channel เนี่ยฝากกดติดตามนะครับ แล้วกดกระดิ่งมุมขวานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพราะยังมีอีกเป็นหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ที่อยู่ใน Leafandfern ของเรา แต่ว่าค่อยๆทยอยออกมาทำให้เพื่อนๆเห็นนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ลาไปกับลูกรักของแอดเลยนะครับเจ้า Silver Splash นะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม Leafandfern นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ